ขอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูได้ยินเสียงร้องไห้อีกแล้วครับ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อยู่ไหน มึงอยู่ไหน ไม่มีระเบิดด้วยหมดแล้วกระสุนกู มันน่าจะมีกระสุนแถวนี้นะไม่มีเลย
ใช่ครับมันไม่มีเลยดิ
อะไรวะ อะไรโอ้ กระสุนแน่
เฮ้ยมิสเตอร์นุกแกมมาอย่า
มืดชิบ
ไปไหนนะ
อ๋อผมตามหากระสุนอยู่ ไอ้เหี้ย
โอ้ยแฟนซิสโหดว่ะหัวขาดเลย <laughs> มึงไปโกรธอะไรมันมาเหี้ยมึงยิงอัดหัวมาเลยไอ้สัส
ฟุกฟุกมันมันมันฟุก แต่ตอนเนี้ยกระสุนเนี่ย
เออใช่กำลังหากระสุนอยู่เนี่ย
ไม่เหลือแล้วไง โอ้เหลือหนึ่งนัด
ไอ้บอทมันขังมึงไอ้สัส
จะจะขังกูดิ ที่พึ่งสุดท้ายคือปืนพกโอไอฟาน
อ่าเจอ safe room แล้วครับ
ซิสมันเดี้ยงแล้ว เย้ แล้ว
<laughs> กูไม่ให้ใครเข้าไอ้เหี้ยกูเข้าคนเดียว
กระสุนกระสุน
กระสุนอยู่ไหนกระสุนกระสุนมึงเข้ามาแล้วแล้วมึงก็ไม่เคยปิดกันเลยใช่ไหมพวกมึงเนี่ยฮะ
ไม่มีกระสุนเลยกู
The Terminal นะครับคนเหล็กเลยเฮีย
อยู่บ้านก็ไม่เคยปิด
Terminal Tank Slayer
โอ้โหเยอะเยอะ
แล้วหนึ่งอ๋อ เฮียพร้อมกันเลยไอ้สัส ข้างบนมีอะไรข้างบนอ้าว
ไม่เอา
มึงทำข้างบนมามาเพื่ออะไรวะครับกูถามแค่นี้แหละ
อาจจะไว้หนีซอมบี้ โอ้ ที่นี่แม่ง
ที่นี่แม่งอลังการงานสร้างมากอะบอกเลย
เละ เละไม่เป็นขา แล้วทางลมอยู่ตรงไหนวะ จะเอ๋ โจ
ใครเจอปลายใบบอมว่าทำเงียบเลย
กูเอง กูเจอแล้ว
อะไร
มันส่งให้เพื่อนได้ไหมวะไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เว้ยเก็บเก็บแล้วคือเก็บเลย
ส่งได้ ส่งให้กูส่งให้แล้ว
โอ้ยใครปลายโมโลทอฟวะ หรือว่าใครยิงระเบิด ไปไปไป อ๋อ กูไปเก็บปืนมีปืนอะไรให้กูมั้งเนี่ย โอ้โห
อืม
โอ้โห อ่ะ มึงให้กูอย่างนี้เลยแหม่ กูกินก็ได้วะ โอ้ยกูเทพ อ๋อโอ้ยโอ้ยช่วยกูด้วย
ครับผม
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วโอ้
อย่าเพิ่งตาย มึงอย่าเพิ่งตาย มึงอย่าเพิ่งตาย
This isn't it for you yet. Come on, up and at 'em.
ไอ้เหี้ย
We gotta keep moving.
แย่
โอ้
You might want to heal up.
โอ้ย โอ้ยต้องไป
อ่ะ
เอ้ยคุ้มกันกูด้วย
เฮ้ย มันขับเองได้ไงวะ What the อู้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 ไปไป
เฮ้ยสันไปไปบอมมาไปบอมดิไปบอม
ไป ไปไป มาแล้วมาแล้ว เอาเหี้ยรถไปไหนวะ เฮ้ย ไม่ใช่ นึกว่าแทงที่หายตัวเบลเลอร์เลย
เดี๋ยว part สองเอ้ยเดี๋ยวภาคสองคุณคุณจะเจอกับ Charger ครับที่เหมือนแท้งครับ
อ๋อ ไอ้แขนใหญ่ข้างเดียว
ว้าวมากเกินเนี่ย
<laughs> God is dead พระเจ้าตาย
เอ้ย อะไรวะครับนี่
อืม
โมโลทอป เจอกระสุนอีกแล้ว
ผมว่าแล้วน่าจะมาถูกทาง
หัวแตกต่อหน้ามึงเลยไอ้เหี้ย
เออเออ
โอ้ยกูกูกูขอโทษ ยิงไปเต็มเต็มเลยอะ โดไอสัตว์ <laughs>
โดต่อหน้าต่อตาเลย
โอ้ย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 ไปบอมช่วยยูกูได้เลยตอนเนี้ย
โอ้ เฮ้ยแมนเฮ้ยแมนอยู่นั่นน่ะ โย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 
ไปไปไป
นั่นไง
ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับตอนนี้
แล้ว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  โอเค รอกูด้วย ใครวะน่ะยืนแอคเท่อยู่นะ
เฮ้ย ไอวินมอไซค์แม่งมามาทำอะไรแถวแถวไอ้นี่วะ
ไหนวะ
ข้างในมีอะไรข้างในมีอะไร
อ้าว
ข้างในมีซอมบี้
โอ้ยโอ้ย
เชี่ยอะไรวะน่ะอ้ยู่
โอ
safe house เลยเฮีย
Boomer
อ่า
safe house มี Boomer รออยู่อะ
แม่ปิดทันด้วย นะครับคุณซันครับ
เยี่ยม
ด่านสุดท้ายแล้วครับ Run away ครับเอ้ย Runway ครับ final ครับ
อันเวนะ จัดป้อย
เรา แต่ด่านเขาทำสวยมากนะเนี่ย แหมถือว่าเกมสมัยก่อนนี่ทำได้ขนาดนี้ก็ นี่แหละฮะ
เจ๋ง มีปืนกงปืนกลอะไรไหมวะไม่มี ใครขับเครื่องบินวะนะแม่งทุเรศมาก
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหอลังการการสร้างไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โห
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะกลับยังไง
แล้วกูจะกลับไปยังไงวะมึงบอกกูสิครับ
ได้ ถามกูหน่อย ไม่เห็นใจเครื่องบินเลย
อย่าอย่าบอกนะว่ามีมีซอมบี้ลอยได้แล้วแม่งก็
อืม
ไปตะปบเครื่องบิน
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้เชียโทษ
กูเพ้อไปเองแหละเชื่อกู
โทษ นี่ไงลำนี้ไงที่จะพาเรากลับบ้าน เปิดดิวะ ไม่เปิดเลย
คุณครับ คุ้มกันครับ
ครับผม มันบอกให้ไปทำอะไรวะ คุ้มกันเครื่องบินลำนี้ไว้
นั่นไงมาแล้วมาแล้ว
ไปบอมพร้อม
Incoming
มันมาตรงไหนวะ
ข้างหลังมึงไงครับ
อื้อหือไอ้เหี้ย
โอ้โหย
อย่ายุ่งกับกูกูแค่จะกลับบ้าน
กูจะกลับบ้านนี่กูคือคือกูผิดใช่ไหม
ตายไหม ต้องเข้าใจมันชอบมาส่งไงมันจะมาส่งเราไง ซอมบี้ผู้ดี
มึงคิดถึงกูใช่ไหม ไอเด็กขาดความอบอุ่นมาอีกแล้ว
ใช่ใช่ มันรักไงรักไงแบบ อย่ากลับนะอะไรเงี้ย
ใครลากกูวะ
โอ้ย ไม่ต้องมาส่งขนาดนี้ก็ได้
ไม่ต้องมาส่งขนาดนี้ก็ได้นะเพื่อนนะ
อืม
มันเป็นอะไรที่มันมากครับเกมนี้โอ้โห บอกเลยอะ
ใช่
ใครยังไม่เคยเล่นนี่ถือว่าพลาดครับ
ถึงจะเป็น ถึงจะเป็นเกมเก่าก็ยังคงความสนุก สนุกอยู่
อุ้ยอุ้ยมาอีกแล้ว
อืม มิสเตอร์แท่ง
มึงมาส่งกูตลอดเลย
<laughs> มันคิดถึงมึงไง
มึงมาส่งกูตลอดเลย
เฮ้ยกูอยากขึ้นเครื่องบินแล้ว
ไอ้ห่านี่ก็มาส่งกูตลอด
พร้อมยังพร้อมยัง
มันปีนได้ไหมวะเอ้ยปีนมันได้เว้ย ปีนนี่ปีนขึ้นไปโอ้ยแม่งบิน
เหี้ยเหรอ
โอ้ยลากแล้วลากแล้ว
กูแค่อยากขึ้นเครื่องบินนี่ผิดเหรอวะ
ฮะ
กูแค่อยากขึ้นเครื่องบินเออ
โอ้ยต้องไปบอมแล้วงานนี้ ไม่คุ้มเลยเฮีย เมื่อไหร่มึงจะมากันวะครับเครื่องบินครับ หรือว่ามาแล้ววะ
ไม่รู้ว่าต้านไว้ก่อน
เดี๋ยวผมวิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมวิ่งไปดูให้ครับใจเย็นครับ
เดี๋ยวได้ขึ้นแน่
ยังไม่มีอะไรมาเลยครับตอนนี้
อืม ผมว่าเราต้องขึ้นข้างหลังท้ายเนี่ย สี่ร้อยสามสิบ หมดแล้วหมดแล้ว อยู่นี่
ผมว่าคงคงต้องขึ้นตรงท้ายเนี่ยเชื่อผมดิ
โอ้
มันบอกว่ามันมันบอกให้โกได้แล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมึงคิดถึงกูเหรอ
ทักทายแฟนคลับหน่อย
มึงคิดถึงกูเหรอ ไม่ต้องคิดถึงกูขนาดนั้นก็ได้
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเปิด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 
เร็ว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  เปิดเร็วเปิด เปิดแล้วเปิดแล้ว ไอ้
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วเร็วเร็วตามตามไว้ตามไว้
ลงมาดิ ไอ้เหี้ยโซอี้อย่าบัง กูขึ้นมาอยาก
ตามไว้ตามไว้มาเร็ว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 
กูอยากขึ้นมานานแล้ว
โอ้
เย้
ย โอ้โหจบเกมสักทีครับ
เย้
เดี๋ยว part ต่อไปผมจะให้คุณสันถ่ายนะครับแหม่
แล้วก่อน อ่ะ
นะครับเดี๋ยว part อุ้ยเฮีย
เอาจริงดิ เอาจริงดิ
ใช่ครับโอเคสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับเหนื่อยกันมากเลยโอ้
สวัสดีครับ